แต่ผักกาดเก้าได้นี่ได้
ดีใจแฮง
โดย
ใช่
อืมดีใจเสียงหัว
อันนี้ ล่าง
ว่าซุปลงไปส่วนนั้นดีใจฮะก็ยังเห็นแหละ
เรียนแต่ว่าเนาะ เรียนแต่ว่า
บ่เห็นบ่
เนาะ
อ่าเบิ่งของดีก่อน เบิ่งของดีโอ
เบิ่งเด้อแทนแทน
หากระพักกัดมา
้ยยังบ่ได้สุกบ่อีหล่ะ
ยัง
อืม เออ
จอกจอกอยู่บ่
ครับสวัสดีและสบายดีเด้อพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี เบิร์สุขุสุคน ก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสาวนวลอีกแล้วพ่อแม่พี่น้องเอ้ยมาต่อกันรอบที่สองเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะทางสาวนวลก็จะเข้าไปเบิ่งทางสร้างเพิ่นพ่อแม่พี่น้องเอ้ยอ่าพ่อแม่พี่น้องรอบแรกอะทางสาวนวลก็ได้โอได้ลมดีน้ำน้องเพิ่นได้แล้วเนาะพ่อแม่พี่น้องรอบนี้ก็ทางสาวนวลก็สิเข้าไปหาทางสร้างเพิ่นเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะตอนนี้เพิ่นกำลังอ่า เทกันเจือนหรือว่าตั้งเสาเฮือนนั่นแหละพ่อพี่น้องเอ้ยก็คือแบบอ่าเทปูนเนาะ อ่าเสา เสาเฮือนพ่อพี่น้องเอ้ยให้แน่นให้หนาขนาดเนาะโดยกำลังเฮ็ดกันขมุกขมุมอยู่พ่อพี่น้องเอ้ยก็เพิ่นก็หวังว่าจะให้อ่าแล้วรอบเที่ยงเนาะพ่อพี่น้องเนาะ ไปพ่อพี่น้องเอ้ยไปเบิ่งกันเนาะว่าทางสร้างเพิ่นเฮ็ดฮอดไสแล้วพ่อพี่น้องเอ้ย โอ้ยเนาะจังไดก็ฝากพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี เบิร์สุขุสุคนติดตาม ฝากกดแชร์กดไลค์ให้ทางสำนวนเด้อพ่อแม่พี่น้องเนาะเพื่อมีกำลังใจสู่ต่อพ่อแม่พี่น้องเอ้ยโดยฮะจังไดก็ทางสำนวนก็จะเข้าไปหาทางสร้างเพิ่นก่อนพ่อแม่พี่น้องเอ้ยโดยทางสำนวนก็มาเบิ่งสร้างเพิ่นกำลังอ่าเทกันเจือนเนาะพ่อพี่น้องเนาะ อ่าผู้ เนาะ อืม ของเด้อกันเนาะ ทางสร้างเพิ่นกำลังเฮ็ดพ่อแม่พี่น้องเอ้ย อืม เสาสูงพอสมควรพ่อแม่พี่น้องค่ะ ปลูกอย่างเดียวเนาะสร้างเนาะ <laughs> อ่า
เข้าแล้ว
โดยแดดแก่แล้วเนาะ
ตะเวนมันแจ้งโพด
<laughs> ตะเวนแจ้งว่ะ อืม หลังกว้างพ่อพี่น้องเอ้ยหลังใหญ่เนาะ ทางสร้างเพิ่นกำลังเขิงกำลังเฮ็ดเตะ หรือว่าเตะอ่าตีนเสาให้มันสม่ำเสมอเนาะพ่อพี่น้องเนาะ โอ้ อืม เสาเข็ม บ้านน้องเมย์เนาะเพิ่นก็โยกย้ายมาถิ่มอยู่มุมนี้พ่อพี่น้องเอ้ยอ่ะหรือว่าเจนี่เนาะ อืม สี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสอง อืม สร้างเพิ่นก็เผาเฮ็ดเผาแล้วเนาะพ่อพี่น้องเนาะคือว่าตอนนี้มันก็อ่าใกล้จะเที่ยงแล้วล่ะพ่อพี่น้องเอ้ยก็แดดก็แก่แรงเนาะ ก็ร้อนแรงพ่อพี่น้องเอ้ย อ่ะไปเบิ่งทางนั้นก่อนพ่อพี่น้องเอ้ยหัวนัวนัวเนาะทางน้องเมย์น้องไม้เพิ่นเสียงเพิ่นเดี๋ยวสาวนวลสิเข้าไปเบิ่งก่อนอ่าเฮ็ดหยังล่ะเนี่ย
โอ้ย
เสียงเซลๆอยู่นี่ เฮ็ดหยังไม่ตู้เฮ็ดกินบ่
โอ้ย
อ่า
ล้างผักไปหาเก็บผักขมิก
โดยสบายดีบ่สีเด้อ โอ้ก้มกราบงาม
ดีพี่น้อง
<laughs> โดยฮะไปเบิ่งทางแม่ตู้ก่อนเพิ่นเตรียมหยังเด้ไว้กินนี่เนาะ อ๋อนี่ผักกาดบ่แม่ตู้อื่
แม น
ม
ใส่คือสิขาดเลย
โอ้ย น้องสาวไปอันนั้นซื้อเอาปลาเพิ่นว่าโอ้ยอย่าบ่พอแม่เอ้ยซื้อไปเพิ่มเพิ่นอีกก่อนว่า
โดย
อันก็ให้สร้างกิน
อ๋อ
เพิ่นมาช่วยเวียกเพิ่นมาเฮ็ดเวียกเพิ่นเพิ่นว่า
โดยโดย
อืมเพิ่นย่อเสา
ทางเอสาได้ใส่เอสาเฮ็ด
อืม
ท่าเท่าแล้วบ่
แม่น
จักโมงสิมื้อ
ประมาณจะหน่อยก็มื้อแล้ว
โอ้ โอ้ทางสองสาวเพิ่นมีหยังเด้นี่ฮะคืออารมณ์ดีแท้เนาะบัดนี้
ดีใจดีใจแล้ว
ดีใจ อ้า
กำลังกินมักสตรอเบอรี่
บ่ ดีใจแฮงบ่
เบิ่ง กาดกับผักกาดเก้าได้นี่ได้
ดีใจแฮง
โดย
ใช่ อันนี้แม่ล่าง
อืมดีใจเสียงหัว
ที่ว่าซุปลงไปส่วนเดินอยู่ไกลๆฮะก็ยังเห็นแหละ
เตรียมแต่วานเนาะ อืมเนาะ
บ่เห็นบ่
เนาะ
อาเบิ่งของดีก่อน เบิ่งของดีโอ
เบิ่งเด้อแอนแทน
หากับผักกาดมา
้ยยังบ่ได้สุกบ่อีหล่ะ
ยัง
อื
เอากาบังกร บ่ได้เฮ็ดดิบได้แม่ตู้เฮ็ดสุกได้
ม แม่นเฮ็ดสุกแล้วดีแม่ตู้เอ้ย อืมอาอาอารมณ์ดีอีกแล้วพี่น้อง
แล้ว
อยากย้อนเวลาเด้อบัดนี้
ฮะ
อยากย้อนเวลาดิ
ย้อนไปไสแล้วบัดนี้
กลับหลังเมื่อกี้นี่ สิปฏิบัติตาม
สร้างว่าเนาะแม่ตู้แม่ตู้เด้บ่อยากย้อนเวลาบ่
แม่น โอ้ยย้อนอยู่นี่แหละ
พอเพิ่นเวลา
<laughs>
<laughs> ย้อนจะพักชัยนี่นี่แหละ
ย้อนเวลาคือว่าหยังน้องเม
เราบ่ เราบ่รู้ว่าย้อนเวลา
อ่าย้อนเวลาแม่นหยังถามแม่ตู้เบิ่งดู
ย้อนว่าเราเฮ็ดหยังไปปึ๊บ
หลังบ้าน เจ้าผ่านบ่ได้
แล้วเราผ่านไป เอ้า <laughs>
อ้าว <laughs> สั่นบ่
โดย แล้วเราบ่อยากผ่าน แล้วเราอยากกลับคืน
โอ้
เอาผักกาดยังมันหนึ่งกูล่างลูกมาหมอแล้วผักกาดในถุงค่ะ
แล้วก่อน เทื่อเพิ่นเฮ็ด เออ
เพิ่นยังบ่ได้กินข้าวเช้าบ่ล่ะ
มันเที่ยว
เพิ่นกินมาแต่เฮือนแล้ว
ถ้าเราหั้น
โอ้อันนี้คือข้าวเที่ยงอาโดยโดยคือว่าเพิ่นก็ยังบ่ได้กินข้าวเที่ยงเตรียมไว้เนาะ
ยังเข้าเที่ยง
เบิ่งมียับยับ
ตอนนี้จักโมงแล้วน้องเมย์
สิบเอ็ดโมง
ตอนนี้ก็ สิบสองโมง
สิบสองโมงแล้ว
โดย
โอ้
ผัก
งามเนาะแม่ตู้เนาะ
แม่น
ย่างคือ
โอ
อยู่เทิงแห่งแกงามเพิ่นเอาบ่ได้ยื้อเอาเอาบอนเขาตัดแล้วมาแตก
้ โอ้อยู่สูง
แม่นต้นนะได้อ้วนๆอยู่ได้ในข้างนี่ดิ
อืม
นี่เอาเกิดอยู่นี่ให้มันเป็นนี่เราก็เราก็ไปปลูก
อ่ะ
เอ้าใส่ละ
โอ้นะ
เด้อหน้าตา
อืมหยังล่ะทางสาวนวลก็สิเลาะเบิ่งสร้างเพิ่นเฮ็ดก่อนเนาะพ่อพี่น้องเนาะอาพ่อพี่น้องเอ้ยอากาศก็ร้อนแรงพ่อพี่น้องเนาะ
มันคือยามร้อนสิคักเนาะ
ทางน้องมีเพิ่นก็คือว่าแหละเนาะได้น้ำสองน้ำสร้างแล้วพ่อพี่น้องเอ้ยก็ใช้เวียกใช้งานเฮ็ดเรือนเฮ็ดชานก็คือสิง่ายกว่าเก่าเนาะพ่อพี่น้องเนาะโอ้ยพ่อพี่น้องเอ้ยจั่งใดก็ดีมุกดีใจนำน้องเพิ่นได้ได้เนาะ
วานนี้มีลมมีหยังอยู่ได้วานเย็นๆอยู่
ทางสร้างเพิ่นก็เท กันเจือนเนาะพ่อพี่น้องเนาะเพิ่นก็อัดคักพ่อพี่น้องเอ้ยอืม
สิเทแถวแถวขอบก่อนบ่จั่งเอาแถวกลางบ่
มอมอตัวได้เอาตัวนั้นก่อน แต่มันมอ
ทีมงานนี่มีบ่เนาะคนโสดทีมงานนี่ ทีมงานสร้างแก้ว
<laughs>
บ่มีได้
มีแต่ผู้บ่าวโสดทั้งนั้น
เจ้าหายไผบ่ซีเจ้าหายไผเจ้าถามนี่
ฮะ เอ้าถามซื่อแหน่
โอ้ <laughs> เออถึงก็มีคนแบบ
เดี๋ยวเผื่อมี
หาให้เนาะว่าเออบ่ซีเอ้ยว่าไปหาหนุ่มๆให้เด้อยันว่าแบบนั้นดอก
วัยรุ่นทั้งวัยรุ่นทั้งพ่อห้างทั้งนั้นมีครบเบิด
<laughs>
ก็ไปอยู่ มีแต่ไว้ไว้เถ่า
คือคือสิตอนเที่ยงคือเว้าเด้เนาะหมู่ทรงนี่
แน่นอน
<laughs>
แล้วนี่
เออรอบรอบเที่ยงแล้วนี่ถือว่ากลับบ้านบ่หรือว่าแนวใดหรือว่ามีงานต่ออีกเออ <laughs>
แล้วแล้วเที่ยนี่เฮ็ดเฮ็ดหยังต่อบัดนี้
ว่าสิขุดลักหัวเลยงั้นอยู่บ่เมื่อยก่อน
โอ
มันติดนั่นน่ะติดเสานะ
้เฮ็ดเสาหั้ว
คันว่าขุดพวกช่วงแลงนี่เนาะขุดเนาะ
งาน
เหลี่ยมมันบ่เหลี่ยมมัน
แดดซ้ำ
งัดบ่
อ้ายตอบน้อยก็
แน่นแน่น
หลายคนเนาะ
บ่มีบ่อนเช่าคือว่าแหละเนาะ
น้อยกว่ากระต๊อบก็ได้ เหลือคนคนเหลือ
คนเดียวก็ตอบ
<laughs>
ตอบน้อย
ก็ยังดีได้มีบ่อนซนเนาะ
คนหลายบัด
ใครกูมี
แม่นถ้าบ่มีบ่อนซนโอ้ยแฮ่งจักสิไปซนอยู่ไส
คันอยู่มีกระต๊อบคือแต่กี้นี่อู้ยสิไปที่อยู่
สิไปอยู่ร่มป่าพู้นว่าสวนเขาบัดนี้
ป่าอยู่ได้บัด
เอาไปทั่วบ่ได้ไว้ที่นี่
<laughs> หัวอ้อมมาแล้วบ่กล้าเข้าแหล้ว
เอ๊บ
แล้วก็ เดี๋ยวไปต่อ
รถสองล้อเนาะ
สามลูกนะ
ใส่กลางน้ำ
ตามบ่
ยัดเข้ากลางให้มันติดแก่ กายพูด ขึ้นมาขึ้นมา
เอาออกเอาออกตัวมันบาง
น่าจะเตะออกมา เป็นคงแท้ มันลอยเตะออกมาเตะออกมาอีก เดี๋ยวพูดของพูดบอก มันเกิดเตะดูเตะ
อ๋อเพิ่นสิได้แต่ละเสาเนาะเซียนเซียนบ่คือย่อขึ้น ยอดไวเนาะ
ยอมาตั้งไว้ซื่อเนาะ
<laughs> บัดเซียนบัดเพิ่นสิหาบ่อนพอกเพิ่น
มันสิได้มุมได้เจ้เพิ่นบ่ได้ง่าย
แม่นความละเอียดเด้
เป็นก็มีลีลาของเพิ่นอยู่ได้
คันตั้งบ่ถูกมุมเพิ่นไปก่อก็สิได้อีกเด้เนาะ
ว่าง่ายก็บ่ได้แม่นง่ายเด้เนาะอา
เพิ่นก็ลีลาของเพิ่นก็บ่ง่าย
<laughs>
ที่เขาแบบเขาแผนนี่ก็ดี เออสอนแล้วบ่เออจักเทื่อ
เออต้องบอกอ่าให้เราเออเนาะจัง
<laughs>
<laughs> สิเออได้ยังยังบ่โอเคแล้ววะ
ได้แล้วบ่เที่ยงแล้วบ่
ต้องให้มัน
เออบัดสิตื่นแล้วเนาะ <laughs> พากันแตกบึ้นเด้อ
ให้มันคักๆแล้วแล้วว่าจังสิโอเคกันแล้ววะ
อืม
อะไร ที่นี่ มันบ่เงาเสือบ่
ใครอยู่ดอกเนาะอันมีน้ำดอกน้ำไหลซั่นมันยอมก๊อกไว้เพิ่น
<laughs>
ทั้งฮ้อนทั้งฝืดซ้ำก๊อกกะ
โยมไปโยมมาว่าจะขาดพูด
<laughs> บ่บ่ทันฮอดไสซ้ำเนาะ
บ่ได้ใส่งานครับกำลังสิลองมึง ใครจะไปสร้างอยู่ใกล้
แม่น
ไม่เอาสร้างตัวนั้น แต่ละพอเฮ
จักสิไปหาอยู่ไสเนาะ
นะ
ยันได้หยุดได้จักเมื่อวานนี้
หยุดก็ถือว่าบ่ได้ตั้งได้มื้อนี้ถือหยุดวานนี่ก็ได้
แม่น
สิได้หามือใหม่อีกแล้ว
อีกหน่อยนึง หลังใด ก็ถึงอยู่ว่า เออนู่นมันยัดเข้าไป
ทางผู้
ก้อนก้อนก้อน
มาส่งปูนก็ท่าส่งอยู่ว่าเนาะรออยู่
รออยู่ผู้ปูนก็ดิ
<laughs>
รถหกล้อมันไว้ในจักหน่อย
จะจวดจวดเลยบ่
ก่อนนี้ดิ นี่คือเท่เลยสุด
กินเลย
ดินบ่ห่างบ่ ๆดินห่างนะ
อยู่อยู่เป็นไรเลย
ห่างครับบ่อืม ห่างเทเข้ามา แต่เขาจังชุกบอก
เอาสู้เข้ามา
เกี่ยวย่อว่าไม่นี่ก็จุดที่ไข่ย่อ
<laughs>
เหลี่ยมเสาก็ได้เหลี่ยมนั้นเป็นอะไรเหลี่ยม
เดี่ยม
เหลี่ยมมันบ่ได้เหลี่ยมมันได้ เอาเหลี่ยมหนึ่งบ่ได้เหลี่ยมหนึ่ง
เสามันจะบิด
เสามันบ่ตรงบ่
เสามันบิด นี่สุกเขาน้อยหนึ่งเด้อ นี่แล้ว
อืมต้นละหนึ่งหมื่นบาทหนึ่งพันเนาะ
โอ้ยบ่สีนี่ก็ได้
ต้นละสี่ร้อย
<laughs> ว่าต้นน้ำพื้นบาทเนาะ
เดี๋ยวสิเป็นประกอง
ต้นละสี่ร้อยล้านเบิ่งเลขอยู่เบิ่งเลขอยู่
บ่ หนึ่งร้อยล้านบ่
ไปซื้อกระตุ้งปีใกล้ๆเลย
ไผเด้ถือเลขเนาะ
เจ็ดหกเจ็ดหก
<laughs>
เจ็ดหก
เขาถือเลขมาหลายเด้มื้อนี้
บ่เอาอัน
หกหกเขา
ถ้าเบิ่งเสาอันเสาเอกเพิ่นพุ่นเนาะ
คือใบเหียนแท้เนาะว่าสิ
อยู่
<laughs>
เสาทับเด้
บ่ โอ
เฮียก็ว่าให้ม่ๆได้แล้วว่ะเนาะ
โดย
ไม่แล้วเขาทับไปทับมา
เสียนไปเสียนมาเนาะ
ทางน้องมีน้องไม้เพิ่นสลาดเด้เอาไว้คุยใช่
โอ้ <laughs>
คันเอาไว้สิบยันอัน
บ่ ใบใหญ่ก็บ่ว่าเนาะบ่ได้ให้สร้างเพิ่นอันนั้น
เอาไปซิปเอาไปซิปบ่บ่เอาทมได้เอาไปซิปนี่
<laughs> ว่า
แบบ
เออ <laughs>
จ้องมัน จับเลยเนาะ
ผมจับแล้วไปไปซิปไปหาไปซิปบนทมแล้ว
<laughs>
บ่
อันนี้
เสียของ
ใบนี่
จับใส่ถุงเด้อเนาะ
ปล่อยก่อนเนาะคันใบกล้วยนี่
เออไปกล้วยปล่อยก่อน
ศักดิ์สิทธิ์ตัวนี้เอาไปก่อน <laughs>
เอาปึ๊บ
เออ
เฮีย
เห็นไหมที่ว่าตอนนั้นยินขับไป ไปกรุงเหรอ ดูสิ
ไปกรุงเทพ
แม่นแม่นไปละมื้อหนึ่งนะ
เหรอไปแล้วมือ
ไปแล้วก็ มา
แล้วแต่อารมณ์
แม่น
<laughs> อาเปิดหูเปิดตาประเทศอื่นคือว่าแหละ
ไปเบิ่งก่อนนะว่าเป็นอะไรวะ
ข้อยยังอยากไปอยู่เดะบ่สีเอ้ย
อยากไปอยู่บ่
แม่น มีเวลาอยากไปอยู่ข้อยก็ได้
บ่แม่นว่ามีเวลาหรอกข้อยว่ามีเงินข้อยว่า
จั่งใดซะ อันนั้นแล้วอันนั้นแล้วค่าตัวเดียวนั่นแหละ <laughs> อา
เออ เรื่องเรื่องเรื่องเวลานี่มันมีอยู่แล้ว
แม่นบ
เรื่องตัวนี้แหละมัน่สิยากยากแหน่
เวลาก็ยากเงินก็ยาก <laughs> แค่ดอกหลายคนอยู่เนาะสร้างก็
ใกล้ได้ละใกล้ได้ละอันที่หกที่เสา
ช่วยกัน แม่น
แล้ว
โอ้เหลือหลายได้ หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดเสา
โอ้ยังหลายอยู่บ่โอ้แถวนั้น
หักเครื่องทางเลย
แถวนั้นยังบ่ได้เทมาอ๋อ
หาก็ครึ่งทาง แต่ว่า บ่แล้วจักเที่ยงนี่เนาะมื้อส่งนี่
จังหวะอยากจะมองเลยนะ
ตอนนี้บ่แม่นสิบสองโมงปลายแล้วใด
บอก
สิบเอ็ด
แม่น
คิดแล้วแล้ว
โมงครึ่งเนาะสิบสองโมงแล้ว
แม่นบ่ สิบสองโมง
จะได้กินข้าวก่อนแล้ววันนั้นนะ
ทางน้องเมย์ว่าสิบสองโมง
ยังได้กินข้าวก่อนอยู่เบิ่งส่งนี่
อืมพักกินข้าวก่อนก็ได้
เพื่อแล้วยัน
บ่ายแล้วอ่ะนะ
แม
บ่ายสองพู้น่บ่จัก
นแม่น
<laughs> ยัน
มันก็บ่ง่ายคือเราคิดเนาะ
ยันได้พ้อทั้งไม้ซึ่งเมี่ยงอยู่เนาะ
พู้นแหละเสียนไปเสียนมาทางเพิ่นก็พู้นน่ะ
อยากข้าวแรง
อา
ไปจะครบ
เอาเอาอีกจะเท่าจะใดก็พักก่อน แดดซ้ำ แดดช่วงบ่าย
ก็ท้องมันห้องแล้วอยากแล้วจะแล้วต้อง
อยากดีอยากดีอยู่ติ
<laughs> อยากแล้วบ่
ท้องเนาะ
นี่จับไก่อยู่
จอกจอกอยู่บ่
เตะเขาไม่ ลาย เดี๋ยวทางไหน เตะเขามา
โดยเพื่อนพี่น้องก็สิประมาณนี้แหละเนาะทางน้องมีน้องหยังเพิ่นก็สิออกข้างนอกไปซื้อข้าวกับน้ำแล้วเพื่อนพี่น้องเอ้ย ก็ทางเฮาก็ได้มาเบิ่งทางสร้างเพิ่นเนาะเพื่อนพี่น้องเนาะเฮ็ดเรือนเฮ็ดชานให้ทางน้องมีน้องไม้เพิ่นเพื่อนพี่น้องเอ้ยเพิ่นว่าอาจสิบ่แล้วเนาะรอบเที่ยงเพื่อนพี่น้องอาจจะเป็นรอบบ่ายๆเพิ่นว่า อ่าก็คือว่าแหละเนาะเพื่อนพี่น้องเนาะที่เฮาเห็นนี่ว่าง่ายเพื่อนพี่น้องเอ้ยว่าเพิ่นลงมือเฮ็ดแล้วมันก็บ่ง่ายคือเฮาคิดเนาะเพื่อนพี่น้องเนาะก็สิยากแหน่จักหน่อยเพื่อนพี่น้องเอ้ย เพื่ออ่าเตะหรือว่าเพื่อเพิงเพื่อได้มุมอ่าเพื่อว่าบ้านงามหรือว่าเที่ยงพ่อพี่น้องเอ้ย โดยก็สิประมาณนี้ล่ะพ่อพี่น้องทางสนวนก็จะได้ขอจบคลิปเพียงเท่านี้จังไดจังใดก็อย่าลืมติดตามและก็ฝากกดแชร์กดไลค์ให้ทางสนวนเด้อพ่อพี่น้องเนาะโดยก็อย่าลืมติดตามคลิปต่อๆไปพ่อพี่น้องเอ้ยมาลุ้นกันเนาะ โดยก็คือคลิปนี้ก็ลาไปแล้วพ่อพี่น้องเนาะขอกล่าวคำว่าสบายดี